สวัสดีทุกคนนะคะที่กำลังติดตามรับชมคลิปนะ พูดถึงการทำนายุคใหม่นะคะ ยุคสมัยใหม่เนี่ยหนีไม่พ้นจริงๆนะคะ กับเครื่องจักรกลทางการเกษตร ตามเทคโนโลยีต่างๆ ยุคสมัยใหม่นะคะ ที่มันก้าวล้ำนำหน้านะคะนำยุคนำสมัยเดี๋ยวนี้นะ แม้กระทั่งการทำนาเนี่ยนะคะ เครื่องจักรกลทางการเกษตรก็สามารถตอบโจทย์ให้กับชาวนาตรงกับความต้องการนะคะ ไม่ว่าจะช่วงฤดูของการเก็บเกี่ยวแบบนี้นะคะ เราก็มีรถเกี่ยวมาอำนวยความสะดวกนะ มาช่วยกระชับเวลาช่วยประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ช่วยลดแรงงานของคนได้นะ แล้วก็มันทันเวลาด้วยอะนะคะบางทีเราแบบถ้าใช้คนเกี่ยวนะ ถ้าสักแปลงหนึ่งเนี่ยนะคะ ใช้เวลากี่วันอะนะยิ่งหลายไร่ยิ่งเป็นเดือนๆนะคะ แต่อันนี้รถเกี่ยวข้าวนะคะ รถเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวให้เราสักไร่หนึ่งเนี่ยนะคะ สัก10ไร่อะใช้เวลาเต็มที่ก็2วันนะคะนะถ้าไม่ติดปัญหาอะไรนะ เต็มที่2วันนะคะ บางพื้นที่อะ10ไร่อะเกี่ยวแค่วันเดียวก็เสร็จละนะ แต่ถ้าใช้คนเกี่ยวเนี่ยนะคะ ใช้เวลาเป็นเดือน ยิ่งถ้าเจอข้าวล้มแบบนี้นะ เจอข้าวล้มแบบนี้นะคะ โอ้โห กว่าจะเสร็จได้พี่ๆนะคะ เกี่ยวกว่าจะเสร็จได้ต้องก้มๆเงยๆปวดหลังปวดเอว เกี่ยวไปบ่นไปเงยไปบ่นโอ้ยสารพัด แต่อันนี้เรามีเครื่องอำนวยความสะดวกนะคะ ช่วยกระชับเวลาช่วยประหยัดเวลานะเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะคะ ตอบโจทย์ให้ได้แบบตรงกับความต้องการเราจริง ๆนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นลักษณะรถอุ้มค่ะพอเกี่ยวเสร็จปุ๊บมันเต็มข้าวเปลือกเต็มใช่ไหมคะมันก็เราก็ต้องเอามานะคะ เอามาโรยนะคะ เอามาปล่อยใส่รถปิกอัพนะคะ หรือไม่ก็โรยใส่ผ้าแยงที่เขาเจ้าของนาเขาเตรียมไว้ให้ตากอะนะคะ โรยใส่แบบนั้นเลยค่ะนะคะแล้วก็เกลี่ยแบบคือมันง่ายมากอะเดี๋ยวนี้นะคะ ง่ายจริง ๆนะคะ กับเครื่องอำนวยความสะดวกนะคะ พวกเครื่องจักรกลทางการเกษตรเนี่ย ขนาดว่าดำนาเนี่ยก็ยังมีรถไถนานะคะ รถไถนาแบบสบายๆนั่งขับแบบโอ้ยนะรถเกี่ยวข้าวก็เหมือนกันนะคะ นี่แหละเขาบอกว่าการทำนายุคใหม่ ยุคสมัยยุคดิจิตอลเนี่ยนะคะ มันทันสมัยอะนะคะกระชับเวลาประหยัดเวลาลดแรงงานคนได้นะคะ มันเป็นความสุดยอดของเทคโนโลยีแล้วล่ะค่ะนะคะ ตอบโจทย์ให้เราได้นะขนาดชาวนายังขวนขวายหาสิ่งดีๆให้กับการทำนาเนาะนะคะ นึกถึงสมัยเมื่อก่อนนะคะ พี่ๆขนาดเกี่ยวนะ เราก้มเกี่ยวด้วยเคียวเนี่ยใช้มือเกี่ยวเนี่ย กว่าจะเสร็จได้แต่ละหน้าแต่ละงานแก่แต่ละแปลงเนี่ยนะคะ ใช้เวลาจริงๆ แล้วอีกอย่างกว่าเราจะคัดแยกเมล็ดข้าวออกจากต้นออกจากฟางได้อะนะคะ ออกจากรวงข้าวได้เนี่ย ต้องหลายขั้นตอนอะใช่ไหมเราจะต้องโหทำลานข้าวนะคะทำลานแล้วก็เอาขี้ควายมาละลายกับน้ำแล้วก็แบบ คือแบบ คือราดแล้วก็แบบเกลี่ยให้มันได้ที่จนมันแห้งกว่าจะอะไรเนาะแล้วก็เอาข้าวไปวางอ่ะ เอามัดข้าวไปวางไว้นะคะ แล้วกว่าจะหาบจาก คันนาจากนาจากแปลงนาเนี่ยนะคะ หาบไปไว้ที่ลานเนี่ยก็โอ้ย ล้มลุกคลุกคลานค่ะนะ โอเคค่ะ ยิ่งเล่าก็ยิ่งนึกถึงภาพอดีตเนาะ ใครที่เกิดทันก็คงจะทันอยู่หรอก <laughs> คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ